กรณีที่คุณทักษิณซัดพรรคร่วมรัฐบาล ก็ยังเป็นประเด็นนะครับ หลายคนพุ่งเป้าไปถึง ผู้นำพรรคร่วมรัฐบาลที่คุณทักษิณพูดถึงนั้น ควรจะมีคุณอนุทินอยู่ด้วยคนหนึ่งในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย แต่หลายคนบอกว่า งานนี้อาจจะไม่ใช่คุณอนุทินคนเดียวครับ ถึงแม้ว่าคุณอนุทินจะออกมาออกตัวอย่างมากนะครับว่าไม่ต่อล้อต่อเถียงอะไรทั้งสิ้นกับคุณทักษิณให้ความรักความเคารพเต็มที่ครับ อีกคนหนึ่ง ที่อยู่ในโฟกัสว่า น่าจะเป็นบุคคลที่คุณทักษิณหมายถึงเช่นเดียวกัน คือคุณพีรพันธ์ครับ คุณพีรพันธ์ที่เป็นหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติและเป็น รองนายกรัฐมนตรีเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน ทำไม หลายคนจึงมองว่าอาจจะหมายถึงคุณพีรพันธ์ด้วยอีกคนหนึ่ง เพราะมีกระแสข่าว พูดหนาหูมากที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับว่า วันที่มีการประชุมครม.เมื่อวันพุธ ที่ผ่านมา คือวันพุธที่ 11 ธันวาคมนั้น ก็เพราะ คุณพีรพันธ์ยื่นใบลาประชุมก็จริงแต่กระแสข่าวที่ทำเนียบรัฐบาลออกมาบอกว่า คุณพีรพันธ์ยังนั่ง ทำงานอยู่ที่ทำเนียบรัฐบาลที่ห้องของรองนายกรัฐมนตรี ซึ่ง ข้อเท็จจริงจะเป็นอย่างนั้นหรือไม่ยังไม่มีใครบอกได้ครับเพราะคุณพีรพันธ์เอง แทบจะเรียกได้ว่า เป็น หนึ่งในจำนวน ไม่กี่คนนะครับที่ไม่ได้ออกมาปฏิเสธ ว่า ไม่ได้ไปร่วมประชุมครม.เพราะอะไรในวันนั้น คุณพีรพันธ์นิ่งเงียบในเรื่องนี้เป็นอย่างมาก หลังจากที่คุณทักษิณซัดแรงในเรื่องที่ มีรัฐมนตรีหลายคนจากพรรคร่วมรัฐบาลไม่เข้าประชุมครม.ครั้งที่แล้วในการพิจารณา พระราชกำหนดกฎหมายสำคัญเกี่ยวกับภาษีระหว่างประเทศ ถ้าคุณพีรพันธ์จะไม่เข้าประชุมครม.ก็ไม่จำเป็นต้องไปนั่งทำงาน ที่ห้องทำงานรองนายกที่ทำเนียบรัฐบาลก็นั่งทำงานที่กระทรวงพลังงานตรงสะพานยศเสที่คุณพีรพันธ์นั่งทำงานอยู่ก็ได้ หรือจะไปอยู่ที่ไหนก็ได้ ในกรุงเทพหรือในประเทศไทย แต่ก็น่าสนใจนะครับ ที่ทำเนียบรัฐบาลต่างยืนยันเป็นเสียงเดียวว่าคุณพีรพันธ์นั่งอยู่ที่ห้องทำงานรองนายกรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาลในวันนั้น ประการถัดมาก็คือว่า สาเหตุที่น่าจะเป็นคุณพีรพันธ์อีกคนหนึ่งก็เพราะว่า ขณะนี้นายทุนของพรรครวมไทยสร้างชาติคือนายทุนพลังงานใหญ่ อาจจะเรียกได้ว่าวันนี้ก็ถอนตัวออกไปค่อนข้างชัดเจน มีการเปลี่ยนตัว คนที่เป็น แกนนำในพรรคซึ่งมีเครือข่ายมาจาก นายทุนกลุ่มพลังงานออกไปเกือบหมดแล้วนะครับ ขณะเดียวกันเองคุณพีรพันธ์ก็แสดง นะครับอิทธิฤทธิ์แสดงอาการในการ ซัด ยืนอยู่ข้างผลประโยชน์ของประชาชนในเรื่องของพลังงานมากกว่าผลประโยชน์ของนายทุน ตรงนี้เอง ก็อาจจะเป็นส่วนสำคัญที่คุณทักษิณจะต้องพุ่งเป้าไปที่คุณพีรพันธ์อีกคนหนึ่งหรือไม่ และแน่นอนที่สุดครับ กระทรวงที่พรรครวมไทยสร้างชาติบริหารอยู่ไม่ว่าจะเป็นพลังงานหรืออุตสาหกรรม ก็อาจจะเป็นกระทรวงที่ พรรคเพื่อไทยหมายปองก็ได้ เพราะเมื่อท้ายที่สุดแล้วเนี่ย วันไหน ที่ไม่ประสงค์พรรครวมไทยสร้างชาติ ซึ่งมีอยู่36เสียงสส คุณทักษิณพรรคเพื่อไทย ก็ยังสามารถเป็นรัฐบาลอยู่ต่อไปได้นะครับ เพราะ ยังมีเสียงเกินครึ่ง250กว่าเสียง ถึง270กว่าเสียง เพราะฉะนั้น คุณทักษิณจึง อาจจะหมายถึง คุณพีรพันธ์อีกคนหนึ่งนอกเหนือจากคุณอนุทินก็เป็นไปได้ครับ